ยายมุกดาสิพาชมสวนทุเรียนของน้าอึ่ง สวนเพิ่นปลูกอยู่หมู่ 4 ดอนคำแก้วจ้ะ แต่ว่าน้าอึ่งเพิ่นเป็นคนหมู่ 9 นะจ้ะ มาชมสวนทุเรียนนะจ้ะ เดี๋ยวยายมุกดาสิพาชมสวนทุเรียนจ้า พี่น้องเบิ่งบักทุเรียนสวนน้าอึ่งเบิ่งจ้ะ อู้ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอด สุดยอด ดูแลผลผลิตได้อย่างดีเนาะจ้ะ พี่น้องเบิ่ง ลูกนี้ก็ใหญ่ใหญ่จ้ะ ผลผลิตได้ผลผลิต บึงบูรพ์ศรีสะเกษก็ปลูกทุเรียนมีหลายสวนเด้อจ้า พี่น้องเบิ่งลูกนี่ก็อยู่ต่ำๆเนาะจ้ะ อยู่ต่ำๆ มีจักต้นก็สิภูมิใจอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ ทุเรียนเพิ่นก็มีหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวยายมุกดาสิพาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าทุเรียนเพิ่นมีหลายต้นส่ำใด นี่จ้ะ สวนเพิ่นก็มีหลายต้นอยู่จ้ะนี่ ทุเรียนเพิ่นคือสิเป็น 20 กว่าต้นแล้วจ้ะ ทุเรียนมีกล้วยปลูกแซมเนาะค่ะ มีข่า มีตะไคร้ พาไปเบิ่งต้นอีกหลายต้น มีหลายต้นจ้ะ จะพาดูนะคะ จะพาชมสวนทุเรียนนะคะ ใบบักทุเรียนเพิ่นก็ย่างอันนี้ดีค่ะ เป็นใบแบบสมบูรณ์นะจ๊ะเพิ่นจ้ะ ทุเรียนมีหลายต้นมากเลย เป็น 20 กว่าต้นนะจ๊ะ สวนทุเรียน มีแต่ต้นสวยๆ ต้นนี้ก็สวยจ้ะ คือสิปลูกประมาณ 4-5 ปีเนาะค่ะ จั่งสิได้ผลผลิตจ้ะ มาเบิ่งต้นนี้ก็เพิ่นก็กำลังเป็นหน่วย หน่วยน้อยๆหลายๆอยู่เด้อจ้ะ พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่จ้า เบิ่งจ้ะ เบิ่งทุเรียนแล้ว ทุเรียนอึ่งเรากำลังงามเลยจ้ะ กำลังงามเลย กำลังจะเป็นลูกเลยค่ะ นู่นจ้ะ เห็นบ่จ้ะ อู้ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เอฟๆเลย มีหลายต้นนะจ้ะ เบิ่งต้นนี้ก็ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะ ต้นนี้ก็เป็นหน่วยคือกันจ้ะ เป็นลูกเป็นหน่วยคือกัน เห็นบ่จ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังเป็นลูกเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ต้นทุเรียนเยอะเลย